สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการทำจดหมายเวียนในโปรแกรม Microsoft Word นะครับ วิธีนี้เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในการทำเกียรติบัตร หรือทำจดหมายเวียนเชิญประชุมต่างๆนะครับ ตัวอย่างที่ผมจะทำให้ดูเป็นเกียรติบัตรนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมก็ทำเกียรติบัตรไว้นะครับ แล้วก็ผมก็เว้นชื่อรางวัล ระดับชั้น แล้วก็เลขที่ของเกียรติบัตรไว้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมไว้ก่อนทำจดหมายเวียนนะครับ ก็คือไฟล์ Excel ข้อมูลนะครับ อันนี้พิมพ์ไว้รอเลยนะครับ เลขที่รายการชื่อชั้นรางวัลนะครับ พิมพ์ใส่ไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็กลับเข้าสู่โปรแกรม Word ของเรานะครับ เอาเมาส์ไปคลิกตรงที่เราจะให้ชื่อปรากฏนะครับ ข้อมูลต่างๆ ที่เราต้องการให้ปรากฏ หลังจากนั้นนะครับ ดูเมนูแถบด้านบนนะครับ คลิกการส่งจดหมายนะครับ เลือกผู้รับ แล้วก็ใช้รายชื่อที่มีอยู่นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ Excel ข้อมูลที่เราพิมพ์เตรียมไว้นะครับ กดเปิดนะครับ แล้วก็กดตกลงครับ ต่อไปนะครับ เอาเมาส์ไปคลิกที่เราต้องการจะให้ชื่อปรากฏนะครับ แบบนี้นะครับ กดแทรกเขตข้อมูลผสานนะครับ เลือกชื่อนะครับ มันก็จะมีวงเล็บชื่อเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เอาเมาส์มาวางตรงได้รับรางวัลนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ แทรกเขตข้อมูลนะครับ ต่อไปก็เป็นรางวัลนะครับ ต่อไปเอาเมาส์มาวางตรงหลังระดับชั้นนะครับ เสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ แทรกเขตข้อมูลผสานนะครับ แล้วเลือกตรงชั้นนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขที่เกียรติบัตรนะครับ ก็เอาเมาส์มาคลิกตรงหลังเลขที่นะครับ กดแทรกเขตข้อมูลผสานเลือกเลขที่นะครับ เกือบจะเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับให้กดแสดงตัวอย่างก่อนนะครับ ตรงที่เป็นวงเล็บชื่อวงเล็บรางวัลนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นรายชื่อตาม Excel ที่เราเตรียมข้อมูลไว้นะครับ แบบนี้ครับ มีชื่อ มีรางวัล มีระดับชั้น แล้วก็เลขที่เกียรติบัตรด้วยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ กดเสร็จสิ้นและประสานนะครับ เลือกแก้ไขแต่ละเอกสารนะครับ หลังจากนั้นกดตกลงครับผม เราก็จะได้ไฟล์เกียรติบัตรของนักเรียนแต่ละคนนะครับ ตามไฟล์ Excel ที่เราพิมพ์เตรียมรอไว้ในตอนแรกนะครับ แบบนี้ครับ ดูจบแล้วหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ